สวัสดีครับคุณยายแอมครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันครับของคุณยายแอมครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วเนาะ
จ้า
ครับฝันได้ตัวเลขครับแล้วก็ได้แนวทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณยายด้วยกันครับว่าคุณยายฝันเห็นอะไรบ้างแล้วก็เจอเหตุการณ์ในความฝันอ่าว่ายังไงบ้างเนาะคุณยาย
จ้า
ครับครับอ่าเดี๋ยวให้คุณยายเริ่มเบาเลยเนาะครับ
จ้า
ครับคุณยายฝันตั้งแต่มื้อใดนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี้
อ๋อเพิ่งฝันเนาะครับ
ฝันคอนสีแจงนั่นล่ะ
โอเคครับอ่าคุณยายเริ่มเบาเลยครับผม
อันฝันว่าสร้างเตานั่นเพิ่นมาสร้างเตานั่นเฮือนอยู่บ้านหัน
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นว่าให้เอื้อยไปซอยตัดไม้แน่เพิ่นว่า อัน เงินบ่ทันมีให้ได้เพิ่นว่าเอาถ้าเอาทีหลังก็เป็นหยังดอกว่า
อืม
บัดนี้ก็เลยไปนำเขาตัดไม้อยู่ไสถามเพิ่น พูดเลาะห้วยเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็ไปนำเขาเนาะไปนำเขาบัดนี้ไปฮอดหาไม้หาหยังได้แล้วเพิ่น จกกระเป๋าเพิ่นว่าสิเพิ่นจกกระเป๋าหยังเพิ่นมาเปิดกระเป๋าเพิ่น เอาเงินสี่ร้อยให้ไสว่าให้เอาทีเอาทีหลัง ให้มันแล้วๆไปเพิ่นว่า อันมีเงินอยู่ย่านเงินหมดเพิ่นว่าให้มันแล้วๆไปเพิ่นว่าเอาเงินสี่ร้อยให้ บัดนี้เพิ่นก็พาผัวเมียเพิ่นย่างไป ไปเพิ่นสิไปตัดไม้ ก็ว่าสิไปนำเขาอยู่แต่ว่าแนมเห็นต้นไม้ ต้นอันนี้มันมีหน่วยบ่เบิ่งสิไปเบิ่งก่อนก็เลยย่างไปเลาะห้วย
ครับ
ไปก็ไปเห็นอัน หมากไม้ หมากไม้หมากอันนี้หน่วยซ้ำนี่แหละเนาะตามโคกนี่แหละ บัดนี้เก็บ มันตำตำเก็บมาแล้วก็บิบิกิน บ้ากูสิเอาไปตำใส่กระปูคือสิแซ่บว่ะแต่ว่ากระปูบ่มียามนี้
ครับ
ก็เลยบิกินมันสิสมหรือมันสิหวาน บิกินมันก็สมสมหวานหวานเนาะกินไปหน่วยหนึ่ง แซ่บว่ะ เก็บอีก เก็บอีกจับตัวนั้นมา เก็บอีก มากินอีกหน่วยหนึ่งบิไปบ้านี้ หน่วยคือมีเม็ด
ครับ
หมากอันนี้มันบ่มีเม็ดนะมันมีเนื้อตันอยู่กลาง อันนี้คือมีเม็ด บ้านี้บิเบิง มันมีเม็ดซ้ำนิ้วก้อยนี่ล่ะมีอยู่สี่เม็ด
ครับ
บ้านี้แนมไปแนมมาเห็นเลข อันเห็นเลขหนึ่งสี่ ก็เลยว่า กูบ่กินดอกตัวนี้มันมีเม็ด
มีเลขนะ
มีเลขมีเลขหนึ่งสี่
ครับ
บัดนี้ ก็เลยบ่เอา บ่เอาดอก
บ่กิน
บ่กิน
เอาเก็บไว้บ่ครับ
บัดนี้ก็เก็บ เก็บไว้ เก็บไว้ว่าสิเอามาให้หมู่เพิ่นนั่นล่ะเบิ่ง
ครับ
บัดนี้ก็เก็บเอาอีกเก็บเอาอีก เก็บเอาได้หลายเติบอยู่แต่ว่าบ่ได้นับจักได้จักหน่วย เก็บใส่ถุงยางเก็บใส่ถุงยางก็ย่างมาว่าสิมาหาเขา กำลังสิย่างมา บักอะเนาะมันเอาขามากาย ตื่นพอดี
อ๋อ
อืม
แปลว่ารอบนี้อ่าคุณยายก็ฝันเห็นตัวเลขในผลไม้
จ้า
ครับผลไม้นี่เป็นเป็นหมากอีหยังครับคุณยาย
หมาก ภาษาลาวภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังดอกแต่ว่าเขมรเขาว่าเพล เพลอันนี้ เพลตะเก้าเพลตะเก้า
แพตะเกา
เพลตะเก้า
แพตะเกา แปลเป็นภาษาไทยว่า
แต่เพิ่นก็หน่วยปังโก
หน่วยปังโก
อืม
หน่วยปังโก
ปังโกปังโก
ครับ อ๋อเออเอิ้นยากคือกันเนาะ
เอิ้นยาก
อ่าท่านผู้ชมบางท่านอาจสิบ่เคยได้ยินเนาะ
บ่เคยได้ยินดอกแต่ว่าคนแถวนี้เขาฮู้หมด
ครับ ครับก็คือมันขึ้น
คนบ้านเฮานะ
มันขึ้นตามริมน้ำ
ขึ้นตามริมน้ำเลาะห้วยเลาะหยัง
ครับ อ่าลูกมันนี่สิส่ำกับกำปั้นเนาะครับ
ซ้ำกำปั้นซ้ำนี่ละนี่นี่นี่ซ้ำ
ครับ
อันนี้ซ้ำคกนี่ละ
อ๋อ ครับอ่าก็คือเวลามันสุกนี่มันสิแซ่บบ่ครับ
สุกมันเหลืองเหลืองแซ่บ
อืม
ส้มๆหวานๆ
ครับ อ๋อมันสิแซ่บก็คือคนแถวบ้านเฮาสิรู้จักดี
ฮู้จักหมดละบ้านเฮา
ครับเป็นผลไม้ที่กินได้
กินได้
ครับขึ้นตามริมน้ำเนาะครับ
จ้า
ในความฝันแล้วก็คุณยายแอมก็ไปเก็บ ไปเก็บเอาแล้วก็ เห็นตัวเลขอยู่ในผลไม้
จ้า
ครับ อืมคือคือเลขหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ๋อครับครับแล้วก็คุณยายว่าคุณยายมีอ่าคนเอาเงินให้คุณยายสี่ร้อยนำเนาะ
สี่ร้อย
อืมว่าถ้าฝันงวดที่แล้วนี่สี่สิบเนาะคุณยายศูนย์สี่ตรงๆเลยเนาะครับเลขบนครับ
จ้า ในยันมันมาตกกลับ
อ๋อคือว่าญาติมาสี่สิบ
อืม
ครับเพราะว่าอ่าในความฝันรอบนี้นี่คือมีมีคนที่รู้จักของคุณยายเนาะ
จ้า
จ้างคุณยายไปตัดไม้ครับ
ไปซอยเพิ่นว่า
ครับแล้วก็สิให้เงินสี่ร้อยบาท
จ้า
ครับหลังจากนั้นคุณยายก็ ไปเจอผลไม้เนาะ
จ้า
ครับแล้วก็เห็นเลขครับท่านผู้ชมครับ แล้วคุณยายสิตีตัวเลขแบบใดครับถ้าฝันแบบนี้หรือว่ายึดเอาตัวเลขที่คุณยายเห็นเลยครับ
ยึดเอาตัวเลข
ที่เห็น
ที่เห็นนี่ก็หนึ่งสี่เนาะบัด
ครับ ครับ คือตัวนี้เนาะ
แม่ยายก็ไปกินคนเดียวก็ว่าหนึ่งสี่
ครับมันตรงกันเนาะ
มันตรงกันบัดนี้ก็
ตัดเดียว
กินผู้เดียว
มี มีเก่าซีกับสี่ศูนย์
เก้าสี่สี่ศูนย์นี่ว่าเลขเงินสี่ร้อย
ครับ เก้าสี่
เก้าสี่ก็ยืนกินคนเดียว
อ๋อก็คือว่า C C C ก็เก้า
จ้ะ
แล้วก็
ซีซีนี่ภาษาเขมรเขาว่า
กินกินก็เก้า
กินก็เก้า
ครับ
บัดนี้คันภาษาเขมรก็ว่าซี
C กับ C
สี่
ก็เลยเอาเก้า C
เก้าสี่
อ๋อครับตีทั้งเขมรแล้วก็ตีทั้งภาษาไทย
<laughs> จ้ะ
ครับผสมกันเนาะครับอันนี้ก็คือตามความเข้าใจของคุณยายครับท่านผู้ชมคือเพิ่มเติมเข้ามาคือเลขเก้าสี่สำหรับเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้นำแน่เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับว่า
มันเคยมาจังสัน
ครับแมนครับก็ถือว่าเห็นเลขคือหนึ่งสี่แล้วก็ให้เงินสี่ร้อยคุณยายเอาแค่สี่ศูนย์ครับ
จ้ะ
อ่างวดที่ผ่านมาเลขออกศูนย์สี่บน
จ้ะ
ครับ ไม่แน่งวดนี้คุณยายบอกว่าอาจจะมาสี่ศูนย์ก็ได้
จ้ะ
สี่ศูนย์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาล่างหรือว่าบน ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะยายเนาะ
ไม่รู้ จ้ะ
ครับ อ่าฝันของคุณยายกับฝันประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนานๆอ่าฝันเที่ยหนึ่งเนาะคุณยาย
จ้ะ
ครับครับอ่าในช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาทุก ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะยาย
จ้ะ
ใกล้วันเลขออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับความฝันของคุณยายแอมครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองครับคุณยายก็ตั้งใจมาเล่าแนวทางให้ฟังครับก็ขอให้เลขของคุณยายออกตรงๆครับ เพื่อก็คือคุณยายก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภด้วยเนาะ
จ้า
ครับ
อยากให้มีโชคมีลาภนั่นล่ะ
ครับ คุณยายเลขสามหางนี่คุณยายมักเลขตัวใดมากที่สุดครับ
มากที่สุด เฝ้าเรื่องมากที่สุด
ครับ
ก็วักมักหนึ่งสี่
มักเลขหนึ่งสี่ที่เห็นในลูกผลไม้
จ้า
ครับ ในความฝันนี่เวลากินมันหอมบอกคุณยายในความรู้สึกในตอนที่ฝัน
มันหอม
อ๋อ
หอมแบบ หอมแบบส้มๆนะหอมส้มๆ
มันแสบ
แซ่บ
ก็คือบอกง่ายๆว่าแสบมาเถอะ
แซ่บ
ตามความรู้สึกเฮาอ๋อ
จ้า
โอเคเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับอ่าคุณยายครับอวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นจักหน่อยนะครับผม
จ้าอันอวยพรให้ โชคให้หมานเด้อยายก็อยากให้มีโชคมีหมานนั่นล่ะ
ครับ
จังมาเล่าให้ฟัง
ครับ
อย่ามีทุกข์อย่าให้ทุกข์ให้ยากเด้อ
ครับสาธุครับคุณยาย